สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันในห้องเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ by ครูพี่หนูนะคะ คณิตศาสตร์เข้าใจง่าย เรียนรู้ได้ใน 5 นาทีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกันเช่นเคยกับห้องเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ by ครูพี่หนู คุณครูผู้สอนครูอัจฉราเอี่ยมบำรุง ครูหนูค่ะ วันนี้ครูหนูจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้ในเรื่องการสร้างรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว ซึ่งการสร้างรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ มี 2 ลักษณะค่ะ นั่นก็คือเมื่อสถานการณ์โจทย์กำหนดความยาวของด้าน และกำหนดลักษณะของเส้นทแยงมุมค่ะ เด็กๆดูสถานการณ์โจทย์ข้อแรกนะคะ นั่นก็คือจงสร้างรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว A B C D ให้มีด้านยาว 4 เซนติเมตรและ 5 เซนติเมตร มีมุมตรงข้ามคู่หนึ่งที่มีขนาดเท่ากัน และมีขนาด 120 องศาค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะสร้างนะคะ เราไปทบทวนในเรื่องสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว สมบัติแรกนะคะ รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวมีด้านที่อยู่ติดกัน ยาวเท่ากัน 2 คู่ และมุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากัน 1 คู่ จากสถานการณ์นะคะ ให้สร้างรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว A B C D ให้มีด้านยาว 4 เซนติเมตรและ 5 เซนติเมตร มีมุมตรงข้ามคู่หนึ่งที่มีขนาดเท่ากัน เท่ากับ 120 องศา มีขั้นตอนการสร้างดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ลากส่วนของเส้นตรง AB ยาว 5 เซนติเมตร ขั้นตอนที่ 2 ที่จุด A สร้างมุม 120 องศา แล้วลากแขนของมุมยาวพอประมาณ ขั้นตอนที่ 3 ให้จุด A เป็นจุดศูนย์กลาง กลางวงเวียนรัศมี 4 เซนติเมตร ตัดแขนของมุมที่จุด D แล้วลากส่วนของเส้นตรง AD ขั้นตอนที่ 4 ให้จุด B เป็นจุดศูนย์กลาง กลางวงเวียนรัศมี 5 เซนติเมตร แล้วเขียนส่วนโค้งค่ะ ขั้นตอนที่ 5 ให้จุด D เป็นจุดศูนย์กลาง กลางวงเวียนรัศมี 4 เซนติเมตร เขียนส่วนโค้งตัดส่วนโค้งแรกที่จุด C จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ลากส่วนของเส้นตรง BC ส่วนของเส้นตรง CD เด็กๆก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว A B C D ที่มีด้านยาว 4 เซนติเมตรและ 5 เซนติเมตร มีมุมตรงข้ามที่มีขนาด 120 องศาค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปเรียนรู้การสร้างรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว ในสถานการณ์ที่โจทย์กำหนดลักษณะของเส้นทแยงมุม เด็กๆดูสถานการณ์พร้อมกันนะคะ ให้สร้างรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว A B C D ให้มีเส้นทแยงมุมยาว 6 เซนติเมตรและ 4 เซนติเมตรค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปทบทวนสมบัติของเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ สมบัติข้อแรก เส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวจะต้องตัดกันเป็นมุมฉากนะคะ คุณสมบัติข้อที่2นะคะ เส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนั้น จะตัดแบ่งครึ่งเพียง1เส้นค่ะ จากสถานการณ์ที่โจทย์กำหนดนั้นก็คือ ให้สร้างรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว A B C D ให้มีเส้นทแยงมุมยาว 6 เซนติเมตรและ 4 เซนติเมตร มีขั้นตอนการสร้างดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ลากส่วนของเส้นตรง AC ยาว 4 เซนติเมตร ขั้นตอนที่ 2 แบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรง AC ที่จุด O ขั้นตอนที่ 3 นะคะ ลากส่วนของเส้นตรงที่ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง AC ที่จุด O ออกไปทั้งสองข้างยาวพอประมาณค่ะ ขั้นตอนที่ 4 กำหนดจุด B บนข้างหนึ่งของเส้นที่ลาก วัดความยาวจากจุด B ถึงจุด D ให้มีความยาวตามที่โจทย์กำหนดคือ 6 เซนติเมตร จากนั้นนะคะในขั้นตอนสุดท้ายเด็กๆก็ลากส่วนของเส้นตรงเชื่อมจุด AB BC CD และ DA เราก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว A B C D ที่มีเส้นทแยงมุมยาว 6 เซนติเมตรและ 4 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ จากการที่ครูหนูได้นำเสนอในเรื่องการสร้างรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวที่แบ่งตามความยาวของด้านและแบ่งตามลักษณะของเส้นทแยงมุม เด็กๆอย่าลืมคำนึงถึงสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ ว่ามีสมบัติอย่างไรบ้าง แล้วสร้างรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนด อย่าลืมสร้างเสร็จแล้วนำมาตรวจสอบรูปสี่เหลี่ยมที่สร้างขึ้นกับเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดด้วยค่ะ วันนี้นะคะครูหนูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ยังไม่เข้าใจกลับไปทบทวนคลิป และนำกระดาษนะคะมาปฏิบัติกิจกรรมตามโจทย์ที่ครูหนูได้นำเสนอในวันนี้ทั้ง2ลักษณะค่ะ ครูหนูขอลาเด็กๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ